สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนท่านผู้ชมหาเงินเข้า paypal นะครับก็หลังจากเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เข้าไปประมาณ 1,800 นะครับเหรียญ ซึ่ง นอกจากที่เราเข้ามาเพื่อรับตรงนี้ฟรีๆแล้วนะครับเรายังสามารถที่ไปหาจากในหน้าหลักได้นะครับซึ่งก็คือเจ้าตัวตรงหน้าหลักตรงนี้นะครับ ก็คือการทำภารกิจเล่นเกมเหมือนแอปอื่นๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาคอตัวนี้นะครับมาแลกเป็น paypal หรือของรางวัลที่เราต้องการเล่นซึ่งก็คือ paypal นั่นเองครับ ก็ในส่วนการแลกเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวหลังจากจบหน้าตรงนี้ให้ทำการกดไปที่เจ้าตัวดอลลาร์ทางด้านขวามือนะครับที่เป็นสัญลักษณ์เขียวกดเข้าไปนะครับ ก็เห็นคำว่า paypal นะครับซึ่งผมดูมานานแล้วก็ยังมีแค่ paypal เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวกดไปที่ paypal กันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนการถอนเข้า paypal นั้นถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.2 ดอลลาร์นะครับสูงสุดคือ 8 ดอลลาร์นะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวนี้เนี่ยผมรู้นะครับว่าถอนได้จริงไหมก็ลองเล่นกันดูนะครับแต่เท่าที่เห็น ในการแสดงความเห็นแล้วผมว่าถอนได้จริงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับแล้วก็ผมไม่มี paypal ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องถอนยังไงนะก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายดีครับผมเหรียญเองสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ